สวัสดีครับ วันนี้สองเท่าจะไป
เล่าเรื่องอีกแล้วค่ะ
ติดตามชมนะครับว่าจะไปไหนกันวันนี้
สองเฒ่าและทีมปุ๊บปั๊บทัวร์วันนี้อยู่ที่ ถ้ำพระปาฝา แขวงคำม่วนสปปลาวนะครับ วันนี้พาท่านชม บรรยากาศของภูเขา และความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำพระ แต่เสียดายว่าถ่ายข้างในไม่ได้นะครับ ก็ชมด้านนอกไปแล้วกันครับ เชิญชมคลิปครับ
ตอนนี้คุณอ้นพาเรามาถึงจุดที่เรียกว่า
ศิวลึงของยักษ์
ศิวลึงนะครับอยู่
ยักษ์สลึกคึก
<laughs> อยู่ไกลๆนู่นแหละครับ
เมียชื่ออะไร
เมียชื่อ
เมีย มันจือบ่ได้
ถามมาใกล้ใกล้เล่าอ่ะนะตัวหูจักยักษ์ซิกซี่ยังก็ บอกครับว่าฉันว่า
ไม่ได้ทำนั่งแอนมันบูจักเด้อ
อ่า หนูจักแต่ว่าอันเขาว่าโอ้ร่มกันอยู่นี่หรือมาแอนกันอยู่นี่
ทำมาแอนกันอยู่นี่นะ
ศิวลึงแล้วจะเป็นเป็นเหมือนปรางเหมือนเหมือนกับเอ่อบ้านเราที่อยู่ที่ลพบุรีอะครับผมเป็นพระปรางสามยอดอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ่าพระปรางสามยอด ลพบุรี
โอเค
โอ้ฝรั่งครับฝรั่ง
Hello how are you
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง ชอบไปอย่างนี้นะครับ
ครับถนนก็จะเป็นอย่างนี้หน่อยนึงนะครับผม
ขี่มอไซค์เราก็จะเป็นฝรั่งเหมือนกัน ที่ฝุ่นโปะหัว
<laughs>
ที่ฝุ่นโปะหัว โอ้ยน้ำเขาอัน
หนองน้ำนี้ครับสีสดใสนะครับ
เขียวเนาะ น้ำเขามันมันหินมันกรองไง หินมันกรองมันก็เลยเขียว
มันเป็นเอ่อ
ไหนพระปรางสามยอด
มันมีชั้นหินเยอะครับเป็นหินปูนนะครับผมน้ำเลยใสนะครับผมปุ๊บน้ำโดนกรองจากหิน
ปรางสามยอด
สวยครับสวยครับมุมนี้โอ
เอ่อท่านลองสังเกตด้านซ้ายนะครับที่เป็นสิวลึงเมื่อกี้นะครับตอนนี้กลายเป็นพระปรางสามยอดไปแล้วนะครับผม
้ อันนี้ยอดหนึ่งอันนี้ยอดหนึ่งใช่ไหม
นี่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 เห็นบ่นี่เป็นพระปราง
อ๋อนี่นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี
เออนั่นแห่ละมันไม่ใช่สิวลึงอย่างที่
อ๋อ
อ๋อมองไกลๆนะครับถึงจะเป็นศิวลึงครับมาใกล้ๆแล้วเป็นปางสามยอด
เราเห็น
แปลงร่างได้ครับ
แปลงร่างได้ครับผม
อ๋อนี่นี่เออ เหมือนพระปรางสามยอดลพบุรี
เออ ตำนานคือบอกของเป็นหลักล่ามช้างนะครับสมัยก่อน
หลักล่ามช้าง
ล่ามช้าง
เขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าน้องปั้นน้องขานสร้าง
แต่ว่าเสือกสิบ่ทอขาโต้อยู่นี่วะ
โอ้ มันจะปวดตัวไงปะโทษมาสร้าง
<laughs>
สมพ่อมันนี่ยักกันเนาะ
เออ อาหารมันเด็กกันดีเด้สร้างไอ้ดิพวกนี้ตัวนี้ยังตัวบักใหญ่วะทีนี้
อ่า โอ้มาด้วยความรวดเร็วครับ
โอ
ไม่ใช่จรวดนะ
้
โอ้
ครับรถ
ไงง่องมาเลยครับไงง่องมา
บ้านแถวนี้นี่
บ้านเฮาสมัยก่อนๆเลย
เออบ้านเฮาสมัยก่อนเลย
ก็นึกถึงอดีตนะครับ
สี่สิบปีที่แล้ว
สี่สิบห้าสิบปีที่แล้วอย่างนี้แหละครับเหมือนกัน
สิวคึก อ่าหน้าฝนสิมาได้จังได๋
หนาฝนแล้วเลยเหรอครับ
เขาก็บ่ไปไส
แต่ว่าเข้าไปในถ้ำพระแล้วห้ามถ่ายรูปนะครับเขาห้ามถ่ายรูปในถ้ำแต่แต่ข้างนอกถ่ายได้นะครับ แต่เข้าไปในถ้ำแล้วห้ามถ่ายรูปนะครับผม
เราถ้ำปลาฝานี่เด็กมันยังคือเอิ้นถ้ำปลาฝา
ถ้ำพระปาฝานี่แหละครับผมแต่ก่อนเขาเรียกว่าถ้ำปลาฝาธรรมดานี่แหละแต่ทีนี้ด้วยความที่
อ๋อ
อ๋อ
ว่าสมัยก่อนเนี่ยด้วยความที่เขาว่าเอาทองเอาโน่นเอานี่หลบพวกทหารฝรั่งเศสนะครับที่เขามายึดครองไม่งั้นเขาจะเอากลับประเทศเขา
เออ
เขาก็เลยสงสัยจะฝากพระคทายกหรือว่าหรือว่าเป็นพระเอาไปซ่อนไว้นะครับผมแต่บังเอิญว่าทั้งมคทายกทั้งพระน่ะ ได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยหมดแล้วก็เลยไม่มีใครรู้ว่ามันมีสมบัติอยู่ข้างบนนะครับมันเป็นพระเป็นอะไรพอดีบังเอิญว่ามีนายพรานนะครับผม ไปล่าหมูป่าล่าอะไรนี่ครับผมหมูป่าวิ่งเข้าไปตรงนั้นนะครับแล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ย หมูป่าดันทะลึ่งหายไปครับตรงนั้นไม่มีเลยหมูป่าก็ไปเห็นค้างคาวบินออกข้างบนนะครับผมก็เลยว่าเอองั้นขึ้นเอาค้างคาวก็ได้อยากเอาเอาค้างคาว นะครับก็เลยขึ้นไปดูนะครับสูงจากพื้นไปประมาณเกือบสามสิบเมตรนะครับ ตรงนั้นมันไม่มีบันไดไม่มีอะไรนะครับมีแต่ภูเขามีแต่หน้าผานะครับผมสมัยก่อน ก็ไปขึ้นไปไปส่องดูก็เจอแต่พระเต็มไปหมดนะครับเป็นพระทองคำพระอะไรทุกอย่างเนี่ยเต็มไปหมดก็เลยมาบอกนายบ้านนะครับให้เข้าไปดูโน่นนี่นั่นแล้วก็เลยเอาสมบัติตรงนี้แต่สมบัติตรงนี้ก็คือว่าพวกพระต่างๆก็เอาไปที่พิพิธภัณฑ์เวียงจันทน์นั้นส่วนใหญ่แล้วแต่ที่เหลืออยู่ก็มีมีบ้างครับเป็นที่เป็นพระปูนพระอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เป็นสำริดนะครับ ทีนี้ก็เลยทำบันไดทำโน่นทำนี่ขึ้นไปให้คนได้เข้าไปดูชมตรงนั้นได้ครับด้วยความที่ว่านายพรานคนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันที่เขาที่เขาไปไปล่าหมูป่าแล้วขึ้นไปเจอค้างคาวข้างบนแล้วก็ค้างคาวบินออกมาแล้วเขาก็ขึ้นไปค้างคาว นะครับผมประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเขาเลยเรียกว่าถ้ำพระปาฝานะครับ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นน้ำน้ำก็จะมีน้ำจะมีตลอดปีนะครับผมข้างล่างข้างล่างของถ้ำนี้นะครับผม
เพราะมันมีอันป่าฟ้าหลายผลบ่เลยเขาเลยเอิ้นร่วมกัน
ครับมันอาศัยได้สามครับผม
อ๋อตรงนี้นี่ถ้าเป็นลาดยางนี่ถ่ายรูปสวยนะนี่ <laughs> เป็นเนิน
อ้าวฝรั่งตามอะไรมาตามมาเลยเราบ่ต้องกลัวว่าหลงทาง
หา G จี พี เอส
จี พี เอส มา
ขึ้นตรงนี้นะ จี พี เอสขาด
เกิด อันนี้ก็ซื้อแพ็กเกจมาอย่างดี
พี่ต่อซื้อแพ็กเกจเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าเก้าสามจิก
สาวจริง
นึกว่าจะได้โพสไอ้โพสแบบกระจาย ไม่ได้เลย <laughs> แต่จะในเมือง
บ่ได้แต่ในเมืองบ่ เรามันมีเสา
ที่ท่าแขกได้ยื่นแล้ว
มีเสาสัญญาณ
มันมีเสาถ่ายทอดเนาะ
แถวนี้ก็จะมีแถวนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีน้ำไหลออกมาจากภูเขานะครับออกไหลออกมาตลอดทั้งปีเป็นน้ำซับนะครับผมแต่เขาปิดไม่ให้ใครเข้ามาดูนะครับ มันจะมีทางออกของน้ำน้ำตัวนี้ไหลออกมาทั้งปีนะครับผม
อืม
ออกจากภูเขา
ภูเขาลูกที่เราเห็นนี่บ่
ซึ่งเป็นที่ทำให้ชาวบ้านมีน้ำดื่มน้ำใช้กันตลอดปีก็มีบ่อน้ำที่ที่ออกจากภูเขาเนี่ยครับผมแต่ว่าที่นี่ชาวบ้านเขาก็ไม่ให้เข้าไปดู
ก็สิมาล่องเอาน้ำ
ครับผมก็จะไปเอาน้ำเอาอะไรเขาเขาเลยที่นี่ก็เลยไม่ไม่แห้งแล้งนะไม่ไม่ขาดน้ำกินว่างั้นเถอะแต่น้ำใช้ก็พอมีอยู่
ไปกิน
แต่เรื่องน้ำดื่มน้ำกินเนี่ยมันก็จะมีน้ำน้ำที่ไหลออกจากภูเขาสมัยก่อนเขาใช้กินกันแต่ทุกวันนี้ก็เป็นน้ำกรดกันทั้งหมดแล้วนะครับ
เออเด็กน้อยเล่นน้ำสองคน
ได้กินตัวคุณ
โอ้ยยังมา
เสียงหม้อเลย
มันเรื่องเลี้ยงว่า
นึกถึงตัวเองปะ
เออเออนึกถึงตัวเอง
มองมานี่นึกถึงตัวเองไหม
โอ้
โอ
ยไปจับปลาตัวนั้น
้ย
โอ้เห็นภาพเป็นตัวเลยนะ
จริงๆเด็กๆลูกหลานเราถ้าเราปล่อยให้เล่นอย่างนี้เขาก็จะชอบนะเออสนุกดีอะ
โอ้ยมาเป็นยังเนื้อเด็กน้อยเนาะเด็กกับน้ำกับดิน
สวนป่าอะไรนะ
สองคนพี่น้องเด็ก
ชอบ
แม่
ก็เหมือนลูกน้องทรายนะเขาก็ปล่อยแบบนี้นะ มันก็ ก็จะโตแบบธรรมชาติ ได้ปล่อยพลังแห่งความสนออกไปกับ
ได้ ได้จับเล่น
อ่าดีเลย ตัวน้องทรายตอนเด็กๆเขาก็คงโตมาแบบนี้ ทั้งทั้งแฟนเขาด้วยนะ อ่า ตอนบรรจุใหม่ๆไม่รู้ว่าแกอย่างนี้เนาะเห็นขับแอนติสมาเนาะเราก็คิดว่าลูกคุณหนู ไปมาเอ๊ะไปเล่นบ้านหน่อยปีนมะขามเก่งเก่งช่วงมะขามเยอะน่ะ เก่งว่าสั่นไปไอ้ฝนไอ้ฝนขึ้นไม่เป็นมีน้ำทรายขึ้นสูงเลยนะเอาทราย
คำเนื้อว่าเถ่าว่าอย่างหัน
เวลาไปฉีดยาต้องไปฉีดยาแล้ว
อย่าเครียดเนาะ
เออ
เข้าแถวไป
<laughs> โอ้ตรงนี้สวยครับ
สุขศาลาของของแม่
หันหน้าไปทางนั้นแล้วก็ทางนี้จะเป็นแขนซ้าย เด็กไม่เด่น แขนเสือไปแถว
บ้าน หรือว่าสุขศาลาจะอยู่ที่เทศบาลเลย เออจะมีประเด็นตรงนี้สุขศาลา
มันเกือบดับเนาะฟังวิทยากรของมือวันนี้ <laughs> วิทยากรอ้น ถ้าไหนผู้อื่นมากก็บอกคักใจย่านอาจารย์ให้หัวอีก
อืมเอาตัวมาดีแล้ว <laughs>
นี่ลูกน้องจะคนละรถ
อีกช็อตหนึ่งกับทีมงานปุ๊บปั๊บของเรานะครับ เรามาถึงกันที่ถ้ำ
พระปาฝา
พระปาฝานะครับปาฝาภาษาไทยก็ตะภาพน้ำ ครับ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะครับ ท่านที่นำรถมาก็ยี่สิบบาท แล้วก็เดินไปอีกประมาณสักสี่ร้อยเมตรนะครับแล้วก็จะได้เข้าถ้ำ ครับ อันนี้เป็น
แสนกีบ
ติบข้าว
ไป
ต้องไปต้องไปจ่ายตรงไหนนะ
ไหน ทางคืนมังไงคุณบ่
เดินไปทางไหนครับนี่เดินไปทางไหนนี่
คุณบ่
พ้นยังไปทางไหน
ไปทางคืนทำ
อ่ะไป ไปขึ้นถ้ำกัน
ไปเบิ่งจังหน่อยไปเบิ่งจังหน่อย เดี๋ยวนี้มาแล้วเอาคุณ
เดี๋ยวกลับมาค่อยมาดูนะครับ กรุณาแยกขี้เหงื่อก่อนทิ้ง ทิ่มลงถัง
ลงถัง แยกขี้เหงื่อก่อนถิ่มลงถัง
อืม
ถังสีฟ้าขี้เหงื่อทับไป
กองโฟม ถุงยางพลาสติกใบไม้ถุงยางพลาสติกกองโฟม
ถ่ายอันภาษา
อ่ะมาแล้วครับ
บูนก็คือ
แดดร้อนไปนิดนึงนะครับ
เออเออมหนึ่งถึงมหกคันมีคำว่าสมบูรณ์ คันบ่สมบูรณ์
โอ้
มสาม
วิวตรงนี้จะสวยมากเลยครับ
สวยอะสวย
เออแดดที่จริงน่าจะไปส่งถึงนู่นเนาะ
ครับ
เนี่ย ถ่ายรูปให้มีเขานี่สวยมาก
เออ
อ่า
เลย
ไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้โอ้นู่นทีมงานมาอีกเยอะเลยครับนู่น ไงง่องมาเลย
โอ้ไม่เป็นไรให้รถเข้ามา
เขาไม่ให้รถเข้า
ลืมมาหมวกมาที่จริงนะ ตรงนี้แล้วก็
เอาพอแล้วครับอย่าอย่าอย่าไปใกล้เขามากนะครับ
อย่าไปใกล้เขาให้อยู่ใกล้ๆเรา
โอ้ยฝรั่งก็ได้หลายเอามามา
กระจายออกให้เต็มถนนเลยครับกระจายออกให้เต็มถนนเลย
จับแขนกันไว
ถนนนี้เป็นของเรา
้ ยกชู
ลืมมาหมวกมาเนาะ
ชู show your hand please show your hand up
อุ้ยฝั่งนั้นก็สวย
อ้าวทำไมมีผ้าถุงแล้วล่ะมาล่ะ
เพื่อนเอามาเอง
อ๋อส่วนตัว <laughs> คือข้ามไปดี
มาเอาทางนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็สวย
โอ้ ตรงไหนตรงไหนก็สวย
พูดอ่ะฝั่งนี้ก็สวย มา คนไทย
อ่ะเราเปลี่ยนท่า
เอาเปลี่ยนท่าบ้างเอา รอเราเด้อคนไทย
เปลี่ยนท่าจับจับจับข้างนี้ จับข้างนี้บ้างจับแนวนี้เอางี้เอางี้เอางี้อ่ะสองข้าง
นี่ด้านหลัง
จะเอามือแปะกัน
ไหนล่ะคนถ่ายยังไม่ได้ถ่าย
กันคนถ่ายยังไม่
หันหน้าไปหันหน้าไป
เพื่อนกำลังหันก้นเพื่อนกำลังถ่ายก้นเราอยู่
โอ้ถ่ายก้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหนึ่งสองสามงวก
งวกบบ่บ่ต้องง่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะเดินมาถ่ายด้านนี้
อ่า
มาเอาเอา
ไม่เป็นไรผมอ่า
เดี๋ยว
ถ่ายมันมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะแสงมันเข้าตรง
เอาฝั่ง
เดี๋ยวโทษโทษ
แล้ว
นั้นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสลับถ่ายให้พี่ต๋อง
เอา ถ่ายขึ้นมา แดด
มันแดดมันส่อง
มันจ้าขนาดบ่แสงแสง
อ่า
แสงมัน
มันจ้า
สวยไหม
จ้าครับ
แสงมันจ้า
ปูน
ไม่เป็นไรครับครับพอได้อยู่ครับพอได้อยู่
อันนี้เป็นคลิปใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นคลิปครับ
อ่าเราค่อยๆยกมือขึ้น
เอาภาพนิ่งภาพนิ่ง อ่านิ่งหน่อย
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายภาพนิ่งนะครับ
หนึ่งสอง
อ่าโอเค เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
อ่าสวยงามครับสวยงามได้ทั้ง
ไปเดินเดิน
นั่นเลย
โอ้ยฮ้อน
ศาลาเนาะ
ถ่ายดู
อ่า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อ่าพี่จอดไม่สู้เลยครับ
ฮ้อนฮ้อน
อ่า
ดูพับเพียบเริ่ม
ฮ้อน
อากาศร้อนครับ
กำเริบแล้ว
อ่าผมบอกให้กินถั่วนะไม่กินถั่วครับ
มันฮ้อนมันฮ้อน โอ้ยแผ่นกินทั่วให้คือฮ้อนกว่านี้
ลองดู
วีซ่ามันขึ้นไหม
พ่อเราเพียบ
อ่า
แต่ว่าไม่รู้มีหลุมไหมอยู่ข้างหลัง
ไม่มีครับไม่มีครับปลอดโปร่ง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อยู่ข้างหลังอีกหนึ่งดวงนะครับเนี่ย
ปลอดโปร่งปลอด
นั่น
มีดวงอาทิตย์สองดวงนะเนี่ย
โปร่ง คนปานหูทางเลยเพิ่น
จ้า บางบางหอสาลานี่สิแม่นมั้ง
นั่นแหละศาลาเพื่อน
อ่ะ
ต่อไปไป
เป็นไงครับพี่จอด
ไปเลยจะนอน พี่จอดว่ามาพี่จอด
อะไรนะ โอ
ตอนนี้อยู่ท่ามกลางเลยนะคะ
้ตอนนี้อยู่ ตอนนี้ท่ามกลางกับ
ท่ามกลาง
แสงแดด
แสง อาทิตย์แผดจ้า อย่างรุนแรง ร้อนมากครับ
อากาศ
มื้อเช้าไปตอนเย็นเด้
ต่างกันต่างกับที่เราเดินถ้ำกันมากมายเลยนะครับ
โอ้เมื่อเช้าได้อยู่ในถ้ำเย็นสบายครับเย็นสบาย
ครับ
แม่ได้สัมผัสหลายบรรยากาศนะ
โอ้
ตอนนี้สุดยอดของความร้อนเลยแหละครับ
ฮ้อนฮ้อน
เป็นไงครับพระเอกของผมครับ ไม่พูดไม่จาเลย เดินอย่างเดียว
มาหันมาเลย
บ่หันเลย
เดี๋ยวเชื่อว่าไปไกล
เป็นไงครับบรรยากาศหลังจากที่เลี้ยงหลานมานาน
ยิ่งเหนื่อยกว่าเลี้ยงหลานอีกอะ
เลี้ยงหลานยังได้เอ็นอยู่ดิเด้
เลี้ยงหลานก็เหมือนกับ entertain นะครับ
เรื่องหายเรื่องดีที่
โอ้นี่คุณปู่นี่ถ้าเดินมาทำก้อนมาแล้วนี่คุณ กระตุกกระตุก
หัวเข่าครั้งนี้เริ่มออกอาการ
อ่ามาถึงที่เก็บเงินแล้วครับ
ไม่มีหนังกินไม่หอม
เอาเงินกี่เราหมดเลยเหรอ
ผู้หญิงต้องใส่ผ้าถุงเหมือนเดิมนะครับมาที่ลาวต้องใส่ผ้าถุง
เงินกี่จ่ายไปเลย
ค่าบริการคนละ ห้าพัน
สี่คน สี่คนเท่าไหร่
ฝาก
สามพันกีบ
ก็ฝากรถ
สามพันกีบสองหมื่น
สองหมื่นโดยสองหมื่น
สองหมื่น ข้างในเพื่อนว่าบ่ให้ถ่ายรูปบ่หรือจังไหน
ถ่ายจะบ่ได้โทษ ถ่ายบ่ได้อันเห็นบ่ได้ถ่ายผ้าถ่ายบ่อื่นก็ได้อยู่
อ๋อแต่ว่าหมองผ้าบ่ให้ถ่าย
อีหยังนี่
เอาไปทางเจ้าก็ได้
อีหยังนี่
เอาเงินกี่
ไม่หมุน
โดย
ใช้ใช้อะไรทำไม้อะไร
ใช้ไม่ช่วยเข้าอะนะเอาตัว
ไม่
เพราะตัวไม่ไม่ที่เฮ็ดน่ะนะมันไม่อหย่าง
ไม่แค่นไม่แค่
นี่ตัวนี้ไม่แค่นหรอก
เขาเอิ้น
ไม่หมุน
แก่นไม้หมุนแก่นไม้หมุนอ่าอ่าอ่า
กระด้างช่วยเขา
เจ้าบาทนี่อันนี้บ่ห้าสิบบาท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยซื้อเพิ่น
ไม้กับคันเบงมาซื้อแบบบูชา
อ่าเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ
จะถูกกับบลอดไม่กินของเลยนะ
อ่าผ่านไปแล้วก็ยกมือให้ผมหน่อยครับ
โอ้ยลดราคากว่าหันเด้อ
อ่าไปครับมาเดินผ่านไปเลยครับเดินผ่านไปเลยครับอ๋อ เข้าท่าเข้าท่า
ตัวนี้มีพุ่มไม้อยู่ข้างนอก
อ่าไปเลยครับไปเลยครับ อ่าพี่จอดก็ร้อนนิดนึงนะครับพี่จอดนะไม่ใส่หมวกเลยนะครับ ทางเดินก็ ก่อขึ้นมานิดนึงแล้วก็ มีร่มไม้เป็นบางจุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น น้ำ ต้นนี้ มีใบสวยนะครับใบ สีชมพูใบสีเหลือง อ่าสวยๆครับต้นนี้ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร ส่วนนู้นเป็น หนองน้ำนะครับมี หนองน้ำมีภูเขา ครับอันนี้ก็มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าถ้ำพระปาฝาแล้วนะครับ ข้างในถ่ายรูปได้บ่ แถวข้างนอกนี่ฮอตบันไดนี่มันพ่อมันบ่
หอมปีป่าแท้
ฮอตแค่ปากถ้ำนี่
ผู้ใดดังไฟนี่ผู้ใดดังไฟนี่
โอ้
ใช่ดังอยู่นี่เตี๋ย
ปลาอยู่นี่บ่ อืมหาปลานะครับนี่ มีควันไฟ
เห็นว่าแต่ละมากินนั่น
เราก็ยังตีฆ้องดังอยู่ดอก
ดังก็มูเด้อ
อ่ะอยู่ดีมีแหงเด้อมาลาเด้อ เออเอาโชคหมานโชคหมาน
โศกหมานโศกหมานมีแต่โศกโศก
ขึ้นไปแล้วครับทีมงานของเรา นู่นนะครับ อ่าพูดพูดใหม่สิครับคุณจอด <laughs> ผมยังไม่แก่นะครับผมสองหนุ่มนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเครือไม้นะคะ
รับรองว่ายังหนุ่มอีกนาน
โอ้เครืออย่างโรงงานเสีย จับไม่เครือสวยนี่สวย
ก็ไปขายแตง กระท่อม
เออเครืองาม
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ ขึ้นมาก็ พอสมควรนะครับพอสมควร อ่ะ
กำลังเข้าถ้ำแล้วค่ะ
กำลังจะเข้าถ้ำแล้วครับ แต่ว่าในถ้ำเขาห้ามถ่ายว่างั้น ก็ถ่ายได้อยู่ประมาณ แค่ตรงนี้ครับ เป็นไงครับเดี๋ยว
หายใจ
หายใจก่อนนะครับเดี๋ยวผมพักหายใจก่อน โอ้ไปอีกคนครับโอ้
ยาวยาดม
อ่า อ่า ไม่ใช่คนแก่นะครับพวกเรามันสูงวัยครับเออคุณพูดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่หรอก ฟังเสียงหายใจก็รู้นะ
หายใจก็รู้
ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านโชคดีโชคหมาน
โชคหมาน
ค่อยได้ค่อยได้
หัวได้
หัวหัว
อันนี้เป็น
โชคหมาน
ไม้ นะครับ
น้ำตรงเนี้ย
เราออกจากปากถ้ำแล้วนะครับภายในถ้ำเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราต้องปฏิบัติตามกติกา
เสียงสดใสหน่อยค่ะ
อ่าเสียงสดใสอยู่แล้ว
ตอนนี้มันไม่ใช่เสียงสดใสนะเสียงไง
วัยใกล้เคียงกันผมนี่แก่มากกว่าเพื่อนไป
โอเค
โอ้ยัง
มาละ หาเบาอยู่สวัสดีค่ะ ครูติ๋วเป็นไง
สวัสดีค่ะเหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากครูพิมพ์ มอยลาย โอหวาน
มอยลายแล้ว
พี่อ้วนค่ะ
มอยลายกันนะ
ไม่ได้โดบถั่วเลย ถ้าโดบถั่วจะไม่
ของผมขึ้นแล้วระวังให้ดีนะ จะยากนะเนี่ย
ครูแดงพระเอกของเรา เอามานี่
พ่อไหว
ระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะพี่อ้วนบอกถ้าของผมขึ้นต้องระวังให้ดี
รู้สึกว่าเพื่อนก็ใกล้เคียงกันอยู่
เอาหน่อยเป็นไง
I'm so strong.
โอ้ หัวหน้าทีมเท่าที่หนึ่ง
เหงื่อฟด เสียงแหบหมดแล้ว
อย่าให้ได้หามส่งโรงพยาบาลนะคะ
ยังยังยัง
ไป
ถ้าชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ครับ